ข้าวแกงริมทางอยู่ที่กัมพูชาค่ะทุกคน
มีใครเคยกินบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย
ครั้งแรกของดาวมากินยำปูนาอยู่ที่กัมพูชาค่ะทุกคน
ดูดไป เป็นไงอ่าตัวเบอเริ่มห้าสิบบาทนี่ได้กี่อย่างครับ
แกงแบบแพง
อย่างเดียว
หนึ่งอย่างห้าสิบบาท
เอาปลาดุกทอดแล้วก็เอาตัวนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้า
แกงแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง
อ๋อปลาดุกตัวหนึ่งอันนี้เหรอ
ใช่ปลาดุกทอด
ปลาดุกทอดก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
เป็นร้อยหนึ่ง
พันร้อยเลย
อ๋อ
โอเค ต้มปลาแล้วก็ปลาดุกทอด
ไปอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วพี่ก็ลืมเหมือนกันนะคะ
เป็นกับข้าวไหม อ๋อ
อ๋อ พี่ก็เคยไปอยู่เมืองไทยเหรอ
อ่าอยู่เมืองไทยค่ะเมื่อก่อนนี่อยู่ได้ประมาณสิบปี
อ๋อ โอ
อ๋อ
้
เพิ่งจะมาอยู่เมืองเอออยู่ประเทศที่ประมาณสิบกว่า
อันนี้เขาเรียกเมืองอะไร
ประเทศเขมรบัตตำบอง
ไม่ใช่เมืองเมือง อ๋อ พัตตาบองแล้ว
ข้าวตะ
จ้าจ้า
อ๋อพัตตา
บอง
บัตตำบองแล้ว
บองพัตตาบอง
แล้วน้ำพริกนี่เท่าไหร่คะ
จ้าจ้า อันนี้เหรอเอาส้มตำหรือว่ายังไง
ใช่ เป็นน้ำพริกกะปิใช่ไหม
อ๋อน้ำพริกกระปุกปลาปลาร้าประเทศไทยนี่ไง
อ๋อ
อ๋อปลาร้าประเทศไทย
ส้มตำ
อ๋อส้มตำ
ส้มตำ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ตำปูตำปลาร้าตำอะไรอันนี้มีก๋วยเตี๋ยวกะลาว
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
จ้า
ดาวเอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่เอาต้มยำกับปลาดุกค่ะ
จ้าจ้า
อ่าเป็นเป็น
แล้วก็เอาข้าว
อันนี้ไม่ใช่ปลา
กับข้าวไหม
ใช่
ดุกนะน้องน้องเป็นปลานิลนะคะ
ปลานิล
ใช่ ต้มปลานิลแล้วก็เอาปลาดุกทอด
จ้าโอนให้พี่หน่อยนะโอนให้ร้อนๆหน่อย
โอเค
โอ้เขาอุ่นได้เขามีเตา
นะ
เออนี่นี่เขา
แก๊ส
อ่า
วางบนเตาแก๊สเลยนะ
ค่ะเอานี่
นี่นี่ อุ่นร้อนๆเลย
เรือสเด
<laughs>
ทอนให้พี่
เธออยากกินยำหอยไหม
ยำอะไร
ยำปู
เอ้ยยำปู
ยำปูค่ะนี่จะเป็นปูนา
ยำปู เฮ้ย ปูนาเหรอ เฮ้ย ลอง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 
จ้าปูนาบ้านบ้านพี่ไง
อ่ะลองลองดู
เอายำปูนาด้วย
เอาเป็นกับข้าวได้ไหม เป็นข้าวเป็นจานแล้ว
ได้
อันนี้เป็นตักเป็นกับข้าว
จ้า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 
โอเคงั้นเอาแค่นี้แหละ นี่ครับ บรรยากาศร้าน ข้าวแกงนะ อยู่ที่กัมพูชา
ข้าวแกงริมทางอยู่ที่กัมพูชาค่ะทุกคน
ตอนกำลังทำใหม่ๆนี่มันน่ากินนะแต่ว่าแดดมันร้อนไหมก็
อ๋อนี่มันบ่ายแล้ว <laughs> นี่มัน
เนี่ยมันกันบายแล้ว ช่วงเย็นแล้วนี่
ห้าโมงเย็นแล้ว
แต่
เรามาห้าโมงเย็นพอดี
แต่ว่ามันก็น่ากินอยู่เพราะว่าเขามีเตาแก๊สอุ่นร้อนให้ค่ะทุกคนเนี่ยเห็นบอมีเตาแก๊สสู่เตาเลยค่ะ
ใช่ เออ นี่นี่เขาก็จะอุ่นร้อนๆเลยอุ้ยนี่
ใช่
อันนี้ยังไม่เคยกินนะ
นี่เราสั่งอันนี้ยำปูนาอืม
โอ้ นี่ไงมาแล้วกับข้าวเรา โอ้โหนี่ให้ยำ
อันนี้คือยำหอยนาค่ะทุกคน
ยำหอยนานะ เราไม่เคยกินเหมือนกันนะ
ใช่มาเบิง
ไม่ใช่ยำปูเอ้ยยำหอย
เอ้ย ยำหอยนา
เอาเหรอเป็นหอยเหรอ
เอ้ย
ยำปูนา
ยำปูนาขอโทษที
<laughs> นี่โอ้โหยำปูนาทุกคน
ทุกคนครั้งแรกของดาวค่ะทุกคนมากินยำปูนาอยู่ที่กัมพูชาค่ะทุกคน
มีใครเคยกินบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย อันนี้ครั้งแรกเลยนะ
ใช่ อุ้ยกามใหญ่ด้วยนี่
เขาเขาจะเอามายำหรือดองเนี่ย
ไม่รู้
มันดองหรือยำ
ไม่รู้ยำหรือดอง
ทุกคนมีใครรู้บ้าง มีคนกัมพูชาดูอยู่ไหมคอมเมนต์หน่อย เขาเรียกดองหรือยำ
คล้ายๆยำไหมเดี๋ยวเราชิมดู
อ่า อื้อหือ เป็นยังไง
มันคล้ายๆดอง
ใช่ไหม
มันมีความเค็ม
ยำ ยำปูดองหรือเปล่า
ใช่
หรือดอง ดองปูยำ <laughs> เอาเหรอ
ปูนาดองปูนาดองลุง
เฮ้ย เราเคยเห็นแต่ปูอะไรนะ ปูทะเลใช่ไหมอันนี้เป็นปูนา
อืมแซ่บ มันมันมัน
อ๋อกุนนี่ข้าวเรามาแล้ว
มันมันมันค่ะทุกคนแล้วก็มันมีความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวๆหน่อย
อื้อหื อืม
อืม
เป็นยังไง
อุ้ยแซ่บ ปูนาดองอุ้ย
เนี่ย ประมาณห้าสิบบาทนะหรือหรือห้าพันเรียว
อุ้ย
นี่มีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยมีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
นี่ดูปู
เป็นปูนานะอุ้ยมีไข่ด้วยนะเนี่ย
แล้วใช่มั้ย
มีไข่ด้วยเอ้ยเอาไปอันนี้เนาะปูนาเนาะเอาไปปนเนาะ
เออ มันจะมันๆค่ะทุกคนให้ดู
นี่ โดนไป เป็นไง
อืมโหดมันเลยลุง
ไข่ดีไหม
อืม
เดี๋ยวผมมาลองชิมหน่อย เฮ้ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะผมไม่เคยกินเหมือนกันนะที่นี่
ปูนาดอง
ปูนานะเขามาดองนะ อืม มันมากนี่อันนี้มาแล้วพี่เขาเพิ่งมาเมื่อกี้
นี่ ต้มยำปลานิลอุ่นมาร้อนๆเลยค่ะทุกคน
ที่ทำให้ร้อนๆเลย
ใช่มาดูตัวปลาได้เยอะไหมห้าสิบบาทอุ้ยได้เยอะมาก
อืม เป็นตัวเลยอ่ะดูดิ
ปลาชิ้นใหญ่ค่ะห้าสิบบาทแล้วก็อุ่นให้ร้อนๆเลยแล้วก็มี
เราสั่งอะไรมา
ปลาดุกทอด
ปลาดุก
มื้อนี้กินแต่ปลาเลยค่ะแล้วก็มีปูนาดองค่ะ
อันนี้คือต้องต้องมาลองเลยนะ
แซ่บมากใช่อร่อยมาก
แล้วก็นี่ผมชอบอันนี้ เป็นเหมือนผักที่เขาเอามาให้อ่าดูตัวเบอเริ่ม
ตัวเบลมเลย
อุ้ยหอมเนาะยกขึ้นหอมมาก
ปลานิลเออ
อือหือ
กินกับข้าวร้อนๆใช่
ที่นี่ปลาน่าจะเยอะมาก สังเกตนะเมนูส่วนใหญ่จะเป็นปลามาลองชิมดู
มามา
ไป เป็นยังไง หอม รสชาติแบบพอดีเลยเนาะ
ยอด
ต้มยำปลานิ่น
ยอด
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมยังหอมมากเลยอ่ะ
สิบคะแนนเต็มไม่หักเลย
ยอด <laughs>
มากัมพูชากับข้าวอร่อยค่ะทุกคน
ถูกปาก
ถูกปากดามาก อืม ว้า
เดี๋ยวมาลองกินอันนี้
ปลาดุกทอด
ปลาดุกปลาดุก ตัวเริ่ม
ตัวใหญ่มั้งห้าสิบบาท
เขามาทอดเนาะอันนี้เนาะ
อืม
เราสั่งมาทั้งหมดหนึ่งสองสาม
สามอย่าง
สี่ อ่า
มา
เป็นไง
ปลาดุกทอดก็อร่อย
ใครมาที่กัมพูชานะเมนูปลานี่คือต้องห้ามพลาดเลยที่นี่เขาจะกินปลาเยอะมากปลาน้ำจืดเยอะมาก
เราชอบข้าวแกงที่นี่นะคะทุกคนเขาจะทำสะอาดปิดฝาแล้วก็ปิดตู้ใส่อย่างดีเลยค่ะทุกคน
เออ อ่า ใช่ นี่เห็นไหมบรรยากาศร้านเรามาตอนเย็นแล้วนะ ห้าโมง
แล้วพี่เขาน่ารักอุ่นให้ด้วยค่ะ
<laughs> เออ
กินร้อนๆเลย recommend เลย มันไม่คาวเลยลุง
อุ้ยหอมมากเราเห็นเธอตักเมื่อกี้หอมมาก
มันไม่คาวเลย
อืม ที่เขาทำมาร้อนๆอร่อยมาก
ใช่ อยู่ริมถนนเลยค่ะทุกคนข้าวแกงริมทางที่กัมพูชาค่ะทุกคน
ทางไปเมืองพัตตาบอง
ใช่อร่อยชอบอันไหนนี่มักตัวนี้ the best เต็มสิบ ถ้วยนี้เต็มสิบให้สิบ
ลองกินกับอันนี้ อืม
เขาเรียกอะไรส้มส้มถั่วงอกเหรอ
อืม
ผักดอง
ผักดอง ใส่พริก
ถั่วงอกดอง
อร่อยมาก
สมพัก
สมพักบ้านเฮา อร่อยมาก สู้จนค่ำสุดท้าย
เผ็ด
เผ็ดก็สู้ The best อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วก็นี่ต้มยำปลา ต้มยำปลานิลนะ รสชาติแบบบ้านเราเลย หอมมาก
กับข้าวมื้อนี้เต็มสิบ
เออ
อร่อยมาก
แซ่บ
แซ่บแห้งมากพี่
<laughs>
อร่อยมาก
เออ นี่นะครับ อยู่ที่กัมพูชานะนี่เห็นไหมบรรยากาศอยู่ริมถนนแบบนี้เลย
เต็มสิบชะงันอร่อยมาก
ชะงัน
อร่อยมากกับข้าวอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดชะงัน
จ้า
ชะงันชะงันอ่าแจกลิฟต์แจกลิฟต์
หนูให้พี่เบอร์สาม
อ่า
จ้า
อันนี้เบอร์ห้า
ขอบคุณนะคะ
พี่ลองแกะดู แกะดูลิปฟินเวอร์
ลองทาได้นะ
พี่ลองทา
อ่ะ
พี่จะติดใจ
อันนี้ดาวเลือกสีอะไรให้พี่เขา
อันนี้เบอร์ห้า
เป็นสีอะไร
สีส้มพีช
อ๋อเหมาะ เหมาะกับผิวเขา
ใช่
ของพี่เหมาะกับผิว ผิวสีนี้
สีแดงอมส้มของพี่
อ่าอุ้ย
นี่
โอ้ยสวยจัง
<laughs> ไหนไหนขอดูหน่อย โอ้นี่
นี่แดงอมส้มค่ะคุณพี่ทาให้ดูหน่อยค่ะ
จ้ะ
คุณพี่ทาปุ๊บสวยปั๊บเลยนะคะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู แต่เบาๆก็ได้นะเออ
อ๋อแต่เบาๆแล้วเขี่ยคุณพี่ชอบแดงๆเหรอคะ
อ่า
จ้ะ
เออ
เดี๋ยวคอยดูติดทั้งวันแน่นอน
คุณพี่ติดทั้งวันสะอาด
ขอบคุณนะคะ
สะอาดมือเกลี่ยเลยค่ะเกลี่ยเลยค่ะพี่
<laughs> เอามือเกี่ยเลยมือเกี่ยเลย <laughs>
ชอบนะคะ ลิปฟินเวอร์ค่ะโอ้
เฮ้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
<laughs>
ทาปุ๊บสวยแล้วแม่ไปอาบน้ำก็สวย
<laughs>
ปากสวยมาก
ออกุลออกุล
ขอบคุณนะคะนะโอ้ยโชคดีจังเลยอะพี่วันนี้
<laughs>
จ้า
อันนี้ได้สีอะไร
ไปจะตก อ๋อ
นี่
ดีใจ
นี่ทาให้ดู
ดีใจ
ดีใจค่ะ
หน่อย ถูกใจใช่ไหมคะให้ดูหน่อย
ทุกใจเลย
<laughs> ลองทาดู วิเข้ากับสีผิวเขามากเลย
โอ้ เป็นไงแห้งไวไหม
สวยถูกใจ
สะอาด
สะอาด <laughs> สะอาดแปลว่าสวยนะภาษากัมพูชา
ใช่ อากู
ออกุลขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆเลย
ต้องจะตามไปที่นะ ทีหลังวันนี้พิเศษให้น้อง
<laughs>
เอ้
เออ
ยไม่เป็นไร
มาล่างมาอีกนะนะนะ
ไม่คิดเงินเลยหนูจ่ายไม่ไม่ไม่
เหลือไม่เก็บ
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้หนูอยากจ่าย
ไม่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 
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่หรอก
<laughs>
พี่ไม่เอา
ไม่เอาไม่
ไม่ได้
ไม่
ได้
อยากอยากช่วยอยาก
เอา
ไม่พี่
สนับสนุน อยากสนับสนุน
เอาเอาเถอะ ข้าวพี่อร่อยมากเอาเถอะ
<laughs> ใช่ใช่ข้าวพี่อร่อย
อย่าลืมนะคะร้านพี่อะไรนะคะ
เจ๊ตุ๋ยเจ๊ตุ๋ยเจ๊ตุ๋ยบักละห้องข้าวก่อน
เจ๊ตู่ อ่า
เออ
เอาพี่แค่ร้อยห้าสิบพอ
โอ้ยกินเยอะนะ
เอาไม่ต้องหรอกแค่นี้พอแล้ว
ไม่ ร้อยห้าสิบมันเท่าไหร่เรียว
น้องลงมามาจากไกลมากมาลงมาก็สนับสนุนทีกันแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่เรียวพี่
<chuckles>
เงินเดียวเท่าไหร่
หมื่นห้าป่ะเท่าไหร่ที่พี่เขาบอก
อ๋อ ประมาณตรัมประวัน
สองหมื่นเลย
อันสองหมื่นขอ
อ่า
สองหมื่นไม่ต้องทอน
ให้ ขอให้
ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อุดหนุน
ออกุลออกุล
ค่ะ
ออกุล
โชคดีนะคะ
โชคด
ดีเช่นีกันเฮงเฮงรวยรวย
จ้า
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
จ้า
ออกเกินออกเกิน
จ้าโอ้ยโชคดีนะนะนะ
<laughs>
เดินทางให้ปลอดภัย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ